ยน่าสงสารเด้ อ่ะ ให้กำลังใจน้องด้วยพี่ด้าให้กำลังใจน้องทุกคนพี่ด้าเขาเก่งไหมคะทุกคนเด็กชายก็จะไปแล้ว เด็กชาย เออพี่ด้าให้กำลังใจน้องนะลูกน้องน้องชู้ชู้ เผาชู้ชู้ ไปไป พอเหอะ พอเหอะไปให้แม่แสนรู้ให้กำลังใจด้วย เร็วๆ หาพี่ม้าด้วยไปหาพี่ม้าด้วยไปหาพี่ม้าด้วยให้พี่ม้าด้วยอ่ะแบ่ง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 ไปให้พี่ม้าด้วย อ่ะใจน้องด้วยจุ๊บน้อง เออ เออน้องจะไปทำหมันแล้วอ่ะให้กำลังใจน้อง อ้าว อ่ะ โอ้ยอ่ะ โอเค โอเคพออ่ะให้แม่แสนรู้ อ่ะให้แม่แสนรู้ด้วย โอ้ยทุกคนเอ้ย ดูเอาดูเอาอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะโอ้ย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 อ่ะดมดมไปให้พี่จ๊าบด้วยให้พี่จ๊าบด้วยให้พี่จ๊าบด้วย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยว โอ้ยกำลังใจเยอะเลยทุกคนดูนะคะเดี๋ยวแม่จะให้พี่จ๊าบ สตาร์ลงมาดิลูกดิกองอะพี่จ๊าบให้กำลังใจน้องหน่อยดิลูกจุ๊บจุ๊บน้องหน่อยดิว้าย กะเพราตัวงอเลยค่ะทุกคนทุกคนดู เอาเร็วๆให้กำลังใจว้ายไม่ไหวไม่ไหวพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วอ่ะพี่ด้าปิดท้ายพี่ด้าปิดท้ายลูก พี่ด้า โอ้ยกำลังใจเยอะแยะเลยค่ะทุกคนโอเคค่ะไปลูกไปไปไป อุ้ยอุ้ยสงสารเด็กชายจังเลยค่ะทุกคนสงสารเด็กชายของแม่จังเลย สงสารเด็กชายจังเลยครับ เขาชั่งน้ำหนักดิ เขาชั่งน้ำหนักดิลูก ชึบ เอาหนัก4 กิโลครับ ไป